สวัสดีค่ะพบกับรายการมาคอดังเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราสองคนมีเรื่องราวคนในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันค่ะมาเริ่มกันที่ตัวแม่คนนี้กันเลยนั่นก็คือมิกซ์เฉลิมศรีนั่นเองที่ล่าสุดเนี่ยก็กลายเป็นประเด็นมีประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกแล้วเพราะว่า
สวัสดีค่ะ อืม
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ชิมิกเธอได้มีการเปิดตัวไม่ใช่การเปิดตัวสิอวดเบาๆ
เป็นเซิร์ฟเซิร์ฟเป็นแบบว่าเห็นไรเห็นอะไร
กล้ามแขน ถูกต้องคือต้องย้อนไปก่อนว่า หลังจากที่เลิกกับฉลามจัดไปเนี่ยก็ชิมิกชีก็ move on คือเขาเป็นคน move on ไวอยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องผิดของใครแล้วต่อมาพี่มีเขาก็ได้มีการลงรูปแขนหนุ่มคนไหนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มีชาวเน็ตหลายคนเนี่ยไปตามสืบจนกระทั่งเพจดังอย่างจ๊อกจ๊อกก็ออกมาเหมือนแบบออกมาเปิดออกมา
อืม
ลงแชทแชทหนึ่งว่าเป็นการสนทนาระหว่างผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
พูดทำนองที่ว่าไปคบหาดูใจกับกันเมื่อไหร่แล้วทำไมถึงทำแบบนี้ซึ่งฝั่งผู้ชายเนี่ยพิมพ์กลับไปว่ามันเป็นโอกาสโอกาสมันมาถึงแล้วอะไร feel นั้นหลายคนก็เลยตีความไปต่างๆนานาแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเนี่ยเยอะมากๆจนกระทั่งล่าสุดค่ะพี่มิกก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวเลยเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมกับออกมานั่งไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับนั่นแหละถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นซึ่งด้านพี่มิกเนี่ยเขาก็ได้มีการอยากขอโทษน้องผู้หญิงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเหมือนเท่าที่อ่านมาเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าเขามี่แฟนหรือว่ามีคนคุยหรือว่ามีอะไรหรือเปล่าเพราะเขาก็ไม่ได้บอกอืม
ใช ใช่ ใช่ เขาบอกว่าเหมือนได้มีการสอบถามกันแล้วซึ่งตัวผู้ชายเองเนี่ยเขาก็ออกมาเหมือนแบบพูดตอนพูดกับพี่มิกอะว่าไม่มีใครอะไร feel นั้นพอเขาบอกว่าไม่มีใครแล้วเราจะไปรู้เรื่องเขาได้ยังไงถูกไหมเราก็ต้องเชื่อในสิ่งที่เขาพูดพี่มิกก็เลยเชื่อไปแบบนั้นจนกระทั่งเนี่ยก็เรื่องราวมันออกไปเป็นแบบนี้นั่นแหละแล้วผู้ชายเนี่ยเขาก็เลยออกมาเหมือนบอกว่า
อืม
ไม่ได้เป็นแฟนกับผู้หญิงคนนั้นเหมือนแค่เคยคุยกันแล้วก็ห่างกันไปแล้วก็ได้มาคุยกับพี่มิกก็รู้สึกโอเคพี่มิกชวนไปบ้านไปเจอเพื่อนก็อยู่ด้วยกันอะไร
อืม
feel นั้นแล้วก็พี่มิกเขาก็ออกมาไลฟ์สดบอกว่าตอนนี้เนี่ยจะเรียกว่าสานความสัมพันธ์ต่อไหมก็สานความสัมพันธ์ต่อนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรกันนะไม่ได้มีสถานะอะไรเลยก็แค่อยู่ด้วยกันไม่ได้อยากจะไล่ผู้ชายไปไหนแล้วก็ถ้าผู้ชายเขาอยากไปก็ให้เขาไปได้เลยแต่ถ้าเขาอยากอยู่ก็ให้เขาอยู่ซึ่งพี่มิกเขาก็บอกว่าพูดชัดเจนตรงนี้เลยว่าไม่ได้เป็นอะไรกันถ้าวันใดวันหนึ่งผู้ชายเนี่ยเขาอยากกลับไปคบกับผู้หญิงคนนั้นก็ไปได้เลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเขาก็ยังอยู่ตรงนี้ก็อย่างที่พี่มิกบอกก็แล้วแต่ทุกคนเสพกันไปว่า
อืม แต่ยังไงก็ต้องขอโทษทางฝ่ายหญิงด้วยที่ว่าแบบ
ยังไง ใช่
ไม่รู้เรื่องเรื่องนี้อืม
ใช่ ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องราวที่เขาต้องไปเคลียร์กันหลังบ้านนะแต่ความรู้สึก่เราเพราะถ้าถามว่าพี่มิกเนี่ยถ้าเขาไม่รู้จริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรแล้วก็ได้เขาน่าจะมีการพูดคุยกันแล้วแหละคนสามคนเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสามคนเขาก็ต้องไปพูดคุยกันเองเพราะฉะนั้นชาวเน็ตก็ไม่ต้องอินมาก
ใช อืม อืม
เนาะ
แต่ก็ติดตามต่อไปว่าหญิงมิกเนี่ยจะมีการ
เออ
เปิดใครอีกหรือเปล่าจะมีอะไรใครใหม่หรือเปล่า
เออ คนที่ใช้สถานะ
เพราะ move on ได้เร็วมาก
แฟนอาจ เออ คนที่ใช้สถานะแฟนอาจจะไม่ใช่คนนี้ก็ได้เออต้องรอดูกันต่อไป
เออ อาจจะเป็นอีกคนหนึ่ง
ใช่
เอามาถึงตัวเด่นต่อไปนะคะสำหรับสาวพิมพิมประภานั่นเองค่ะที่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าเจ้าตัวเนี่ยมีคนคุยแล้วเป็นที่เรียบร้อยต้องบอกว่าเป็นไฮโซชื่อดังด้วยเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ อืม
พี่มีอะไรสารภาพก่อนมาหรือจะเล่าให้พี่ฟังก่อน
เออ
พี่จะได้ไม่ต้องเริ่ม
พี่อยาก
พี่
พี่อยากรู้อะไรคะ
พิมมีแฟนใหม่ยังคะ
มีคนที่ศึกษาอยู่ค่ะ
ใช่คนที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ไหมคะ
ก็ใช่ค่ะใช่
ดีใจพี่เปิดวาร์ปถูก
ตกใจไหมพอแบบว่าโอ้โหคนเปิดวาร์ปกันเพียบ
ตกใจที่ชาวเน็ตรู้ได้ยังไงอะไร
เออ
ใช่
ทำไมอ่ะทำไมถึงคิดว่าเขาจะ
ไม่รู้ค่ะก็ชาวเน็ตก็เก่งมากอะไรเงี้ยใช่
ไม่งั้นพี่ขอถามเลยเริ่มไปเริ่มมามันยังไง
ค่ะก็จริงๆก็เป็นรู้จักกับพี่ๆที่พิมพ์สนิทอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเพื่อนของเพื่อนกันอะไรก็ ก็ศึกษาลองคุยกันดูอะไรเงี้ยค่ะ
มีแม่สื่อด้วยเหรอ
ใช่ค่ะใช่
บอกได้ไหมหรือว่า
ก็ เป็นพี่ในบ้านค่ะพี่เอมี่มอ
เอมี่มองกูว่าแล้ว
<laughs>
แป๊บนึงกูได้รางวัลที่หนึ่งเลยเนี่ย พี่มองเขาการันตีคนนี้ยังไงบ้าง
ไม่ได้การันตีอะไรค่ะเอาจริงๆคือก็เหมือนกับเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีโอกาสได้รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็คืออยู่ใน กวนๆพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่พี่ถามเลยว่าเขามาพี่มองเขามาพูดยังไงก่อนที่จะเริ่มเปิดให้เราเปิดใจคุย
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรค่ะคือเขาก็แนะนำว่าเออเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วเขาบอกคุณสมบัติยังไงทำไมถึงอยากให้น้องคุณน้อง
น้องคุยกับคนนี
คุยกับคนนี้
้
เออ
คือก็ไม่ได้มีบอกคุณสมบัติอะไรค่ะใช่ก็ปกติเลยค่ะ
เราถูกใจกันตรงไหนครับถึงได้ศึกษา
ถึงจะคุยต่อ
เออคลิกคลิก
คือจริงๆก็ พอได้ลองคุยได้ลองรู้จักเขาก็เป็นคนที่น่ารักค่ะใช่
แล้วเรารักไหมครับไม่ใช่หมายถึงว่า
น่ารักค่ะน่ารักค่ะ
เขาน่ารักเขาน่ารักเออ
เป็นคนนิสัยดีค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ มี energy ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาอยู่ด้วยเราก็รู้สึก happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกันมานานแค่ไหนแล้วคะ
สักพักแล้วค่ะ
อืม
แต่เราได้เห็นหน้าเนอะ
ค่ะ
คนเนี้ย เราได้เห็นรูปร่างหน้าตาว่าเขาเป็นคนยังไง
ค่ะ
พูดชื่อได้เลยปะครับแทม
ไม่ต้องพูดแล้วอดวาง
เป็นไงบ้างกับการคนคุยครั้งนี้มันสบายใจมากแค่ไหน
จริงๆก็เรื่อยๆค่ะไม่ได้กดดันอะไรค่ะก็ค่อยๆทำความรู้จักกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่รู้สึกไงหลายคนลุ้นกับเราตั้งแต่เราโสดเลยเขารู้สึกว่าอยากให้เจอความรักที่ดีอยากให้เจอคนอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบให้กำลังใจแล้วก็คอยลุ้นมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะคือหลายๆคนก็เหมือนแบบส่งข้อความมาให้กำลังใจแล้วก็เหมือนกับแบบแฟนคลับเขาก็เหมือนแบบ
จริงเหรอ
เหมือนเขาเห็นพิมพ์ตั้งแต่เด็กเขาก็เหมือนก็ชอบพูดว่าเอยอยากให้เจอความรักดีๆนะอวยพรเราอะไรอย่างเงี้ย
พาไปรู้จัก
ใช่
อืม
คุณ
คะ
พาไปรู้จักคุณพ่อกับน้องสาวเนี่ยครับ
อ๋อยังค่ะยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามอย่างวันนี้เรามองเรื่องความรักยังไงในวัยอายุเท่านี้
คือในวัยนี้พิมว่าเราก็เป็นวัยที่โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เราก็อยากที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะทำความรู้จักให้มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติไม่ได้เร่งอะไรค่ะพิมก็เน้นความสบายใจเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาให้ความสบายใจเรามากแค่ไหน
ก็เต็มที่นะคะเขาก็ให้ความสบายใจแล้วก็ support ทุกๆอย่างที่เราชอบทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้มันสบายใจไหมด้วยความที่รุ่นพี่ช่วย confirm มาว่าอืม
คือจริงๆทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับเราค่ะคือพอเราได้ศึกษากันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า นิสัยเข้ากันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องค่อยๆศึกษากันไปค่ะใช่
เขาตกใจไหมครับคนเปิดประวัติไปดูอาชีพเขาทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ตกใจค่ะเอาจริงๆคือเขาตกใจมากๆเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมแต่พี่โอเคกับการที่ทุกคนเปิดวาร์ปแล้วเห็นหน้ารูปร่างหน้าตาเขาแล้วใช่ไหม
พิมก็แอบเกรงใจ คือพิมไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วค่ะเพราะพิมไม่ได้ปิดอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพิมก็แอบเกรงใจเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยากที่จะเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า แต่เขารู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นแฟนเอ้ยเป็นคนคุยกับพิมพ์เขาต้องรู้ว่าต้องโดนจับตามอง
คือเขาก็รู้ว่าเราทำงานในวงการมันก็อาจจะมีคนที่สนใจอยู่แล้วแต่เขาก็คงไม่ได้เขาเหมือนเขาไม่ได้คาดคิดว่ามีคนสนใจเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้อยู่ในช่วงออกเดทป่ะถ้าใช้คำนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะก็คือคุยกันอยู่ค่ะศึกษากันอยู่
แต่เรียกแฟนได้ยัง
ก็ยังไม่ได้คุยเรื่องสถานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นช่วงที่แบบว่า
ทำความออกเดท
ศึกษาทำความรู้จักกัน
หรือว่าต้องรอเขาขอก่อนหรือเปล่า
ก็เรื่อยๆค่ะคิดว่า
กระชุ่มกระชวยไหม
ก็คือค่อยๆศึกษาทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆไม่ได้เร่งอะไรเลยค่ะตามธรรมชาติ
ตอนนี้กระชุ่มกระชวยไหมกระชุ่มกระชวยไหม
ก็มีความสุขค่ะ
ดูจากหน้าก็รู้
<chuckles>
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทางด้านสาวพิมเองเนี่ยก็ได้ออกมายอมรับแล้วว่าเจ้าตัวเนี่ยกำลัง คุยศึกษาดูใจกันอยู่กับไฮโซหนุ่มชื่อดังอย่าง
อืม คุณแฮม
คุณแทมนั่นเองนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นแก๊งกลุ่มของสาวเอมมี่มรกต
อืม อืม
ที่หลายคนเนี่ยก็ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากซึ่งก็จะมี แม่ชักแม่สื่อนั่นคือพี่เอมมี่มอนั่นเองที่เป็นแม่ชักแม่สื่อให้กับคู่นี้นั่นเองค่ะแต่ก็ต้องบอกว่าต้องรอดูกันต่อไปว่าศึกษากันต่อไปเรื่อยๆสถานะเนี่ยก็คือยังตอบไม่ได้ก็ศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆใช่นั่นเอง
อืม ก็คุยกันไปก็คุยกันไปสถานะยังไม่ได้เป็นแฟนอะไรเพราะว่าผู้ชายยังไม่ได้มีการขอแต่ถ้าขอเนี่ยก็คงจะได้เห็นแน่นอนแหละทุกคนเนาะก็ เราดูกันต่อไปในเรื่องความสัมพันธ์ของทุกคู่นะคะอ่ะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงขอฝากรายการเมาส์ข่าวดังด้วยนะคะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์ค่ะ
และช่องทาง YouTube มาดามเม้าท์ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ